สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะแม่ย่าก็มาได้อาทิตย์กว่าแล้วล่ะพี่น้อง มาได้อาทิตย์กว่าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอพี่น้อง <laughs> ตามที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะเขาบ่มีอารมณ์เฮ็ดอีหลีพี่น้องมันบ่ สบายแหมพี่น้องมันบ่สบายอีหลีเด้ผู้ใดบ่เป็นสิบ่ฮู้นะพี่น้องแต่ว่าคันผู้ใดเป็นแล้วสิเข้าใจ <laughs> เพราะว่ามัน เป็นแบบโรคซึมเศร้าเลยเนาะพี่น้องแต่ว่า ต้องขอบคุณหลายๆพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ เขียนมาหลังไมค์แน่โทรมาหาแน่เนาะว่าเป็นจังได คือบ่เฮ็ดวิดีโอโน่นนี่นั่นเนาะก็ต้องขอ อภัยหลายๆพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องข้อยลางเทื่อข้อยไปอ่านคอมเมนต์แล้วข้อยน้ำตาสิไหลเนาะว่าโอ้ข้อยดีใจเจ้ามาเฮ็ดวิดีโออีกแต่ข้อยก็ท่าเบิ่งเจ้าซุมื้ออยู่อีหยังจังซี่นะพี่น้องข้อยรู้สึกว่าข้อยมีกำลังใจขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งนะพี่น้องบ่แม่นน้อยละน้อยมากเลยนะจากแบบว่า บ่มีเลยนะพี่น้องแบบ จนข้อยคิดว่าข้อยสิเซาเฮ็ดวิดีโอดีบ่ข้อยคือเมื่อยข้อยคือบ่มีไฟแท้นะพี่น้องมีไฟคือแบบว่าลางเทื่อการที่เฮาสิเฮ็ดวิดีโอนี่เฮาต้อง entertain เฮาต้องมีความสุขในการ รีวิวเฮาต้องมีความสุขในการโน่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องมันบ่มีนะพี่น้องมันเบิดไฟพอข้อยได้มาอ่านคอมเมนต์แล้วข้อยรู้สึกว่าข้อยมีกำลังใจขึ้นแหมพี่น้องบ่แม่นว่าบ่เกี่ยวกับการที่ ได้เงินน้อยหรือว่าอีหยังเด้พี่น้องเพียงแต่ว่ามันบ่มี มีไฟในตัวเฮาแบบตัวเฮาบ่สำบายอีหยังซี้นะข้อยบ่ได้มาซีเรียสเรื่องรายได้เรื่องคนเบิ่งน้อยเด้พี่น้องเพราะว่า หลักๆเลยนะที่ข้อยมาเฮ็ดวิดีโอนะเพราะว่า หนึ่งละความเหงาพี่น้องลางเทื่อเฮาบ่มีไผสิเว้านำจังซี้นะพี่น้องลางเทื่อ ภาษาไทยภาษา Isaan ลางเทื่อเฮาคิดบ่ออกเลยเด้พี่น้องเพราะว่าในชีวิตประจำวันเฮาน่ะเฮาบ่ได้เว้ากับ ภาษาไทยเฮาบ่ได้เว้ากับภาษา Isaan เลยลางเทื่อเฮาคิดคำ ง่ายๆก็บ่ออกเด้ลางเทื่อก็เออเออเอออยู่ถ้าผู้ใดเบิ่งวิดีโอข้อยแรกๆนั่นสิฮู้เลยล่ะพี่น้องว่า ลางเทื่อข้อยสิว่าบ้านข้อยก็ไปว่ารถจังซี้นะพี่น้องแบบว่าสมองกับปากเฮามันบ่สัมพันธ์กันนะแต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มดีขึ้นนะพี่น้องหลังๆมาเพราะว่าเฮาได้เว้า หลายขึ้นมื้อละ10นาที20นาทีมันก็เฮ็ดให้แบบว่าพัฒนาการในการเว้าเฮามันดีขึ้นนะพี่น้องคือจังมาหัดเว้าใหม่เลยเด้แรกๆก็มาเฮ็ดวิดีโอนะเนาะ เอาล่ะพี่น้องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ฝนตก เป็นแบบว่าอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันพี่น้องอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ประเทศอังกฤษ ก็ได้เฮ็ดงานเขาแฮ่งเฮ็ดงานแบบท่ามกลางความหนาวนะ Hello Everything okay? I make video.
You have shopping อ่ะนะ
Yes.
เออ wait a minute หั่นล่ะเนาะพี่น้องอยู่ไสก็เฮ็ดงานเนาะอยู่นี่ก็แฮ่งพาความหนาวเนาะความหนาวไปบ่ว่าจะฝนตก หิมะตกอิหยังซี้นะพี่น้องลางเทื่อก็นั่นละหลายๆอย่างเนาะพี่น้องก็ตามที่ฮู้กันเนาะแล้วก็มีข่าว
Can I explain to
Yeah, you want to talk?
your fan club
Yeah.
that now in the UK they introduce at this moment, fruit and vegetable,
อืม
what are you going to call it? Well, limitation, limit
อืม
how many fruit and vegetable you can buy in the shops.
อืมครับ
But today at this store, Morrison's,
Yeah.
it's okay, so you got quite a lot of papaya today.
<laughs>
But I guess soon, right?
อ๋อโอเค They tell you today ฮะ
Well, they said there might be,
โอเค
but I was okay.
โอเค
I got away with it.
โอเค พออันเจสสิก้าแล้วว่าตอนนี้เขาจำกัดในการซื้อผักซื้อผลไม้ว่า แต่ละคนจะซื้อแต่ละเทื่อนี่จะซื้อได้จักห่อจักแพ็คอิหยังซี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าคนธรรมดาคือเฮานี่นะพี่น้องไปซื้อมันก็บ่เท่าใดนะพี่น้องบอกว่าลางเทื่อก็ซื้อแพ็คสองแพ็คจังซี้เนาะเฮาก็ไปถ้าเฮาอยากได้หลายเฮาก็ไปดูๆแหน่จังซี้นะก็บ่มีปัญหาอิหยังแต่ว่าตอนนี้ผักผลไม้ก็เริ่มขาดตลาดเนาะเพราะว่าส่วนมากเฮาก็นำเข้าจากยูเครนเนาะตอนนี้ยูเครนเขาก็มีปัญหาสงครามเขาก็เริ่มบ่มีผักมีผลไม้จังซี้นะแต่ก็บ่ถึงกับว่าอดนะพี่น้อง แต่ว่าหมู่ว่านนี่ฟังข่าวเขาว่าอันคนอังกฤษใส่แห้งนะก็บ่ถึงขนาดนั้นพี่น้องก็ยังมีอยู่ แต่มันบ่ได้มีหลายคือเก่าสำหรับคนที่ผลกระทบอีหลีน่ะก็คงจะเป็นร้านอาหารเนาะที่เขาซื้อมาหลายๆนะพี่น้องซื้อมาหลายๆแล้วก็ซื้อมาขายเนาะโรงเรียนจังซี้เนาะโรงเรียนร้านอาหารอันต่างๆเนาะที่เขาใส่ของพวกนี้หลายๆก็อาจจะกระทบนะพี่น้องเนาะ <laughs> 5 นาทีผ่านไปแล้วเอาอันกะนั่นล่ะเนาะกะมาเบิ่งก็เลยเนาะพี่น้องว่าของที่ข้อยซื้อมามันหลายปานใดเนาะไอ้ของที่ผู้ใดบ่มักกะอันนี้หยังล่ะกะกดผ่านไปหม้องรีวิวโลดก็ได้เด้อพี่น้องเนาะอันก็มาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะว่ามันฝนตกนะพี่น้องแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่เฮาได้ไปซื้อของอยู่ร้านที่เขาเอิ้นไปซื้อนะพี่น้องเนาะเอากลับมาเบิ่งกันเลยเนาะ5 นาทีผ่านไป <laughs> เว้าเรื่องไร้สาระเนาะเอานี่ก็เป็นอันบรอนซ์พี่น้องบรอนซ์เนาะ บรอนซ์นี่ก็ภาษาไทยบ่ฮู้เด้อว่ามันเอิ้นอีหยังพี่น้องแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเอิ้นบรอนซ์ถ้าเป็นทองเหลืองกับ brass นะก็ สำเนียงถือบ่ถือก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องเป็น brass เนาะแล้วอันนี้บรอนซ์ แล้วก็อันนี้ก็สิแพงกว่าอันทองเหลืองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ Oh, you have egg ค่ะ today?
Yeah.
ต่อมาก็เป็น
That's really nice, isn't it?
เทพพนมเนาะพี่น้อง
Two large ones, yeah?
อืม
Not just small, but quite large, really, aren't they?
ปกติแล้วสิเห็นแต่อันนี้หน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้อัน
And quite heavy, huh?
อืม heavy.
2.5 kilo each, huh?
อันนี้ก็เป็นเทพพนมนะเนาะพี่น้องก็ ซื้อมาจากบ้านที่สามีเราตายนะเราก็เลยเอาของมาโละ มีหลายเลยพี่น้องมีทั้งรูปภาพ มีทั้ง ไอ้เซรามิก มีถ้วย มีบวง มีโต๊ะ มีหยังสินะหลายอย่างเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปซื้อเหมานะบ่มีรถแว่นเนาะพี่น้องบ่มีรถแว่นถ้าเฮามีก็ สามารถเอาไปขาย car boot sale ได้อีหยังจังซี่เนาะ บัดนี้ก็เป็นอัน เป็นหมาพี่น้องอันนี้ก็เป็นหินเนาะ หินอ่อนนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นที่กั้นหนังสือ เอาหนังสือมาวางไว้ใกล้ๆกะเอาสินะเป็นกันไว้บ่ให้มันล่มนะพี่น้อง Are you hungry?
Too much.
Wait a minute then.
Okay.
ต่อมาก็เป็นหินพี่น้อง หินอันนี้สิเป็นก้อนเนาะพี่น้องเป็นก้อนกลมๆเหลี่ยมๆอิหยังก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าเขาเอามาตัดให้มันเป็นแผ่นจังซี่นะก็เอามา ตกแต่งประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอามาตกแต่งเอามาอีหยังจังซี่นะก็คนเขาก็สะสมนะร้านข่อยก็สิมีหินหลายในจักหน่อยพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นอัน อีหยังล่ะอัน หูฟังเนาะพี่น้องรุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นเก่านะพี่น้องทุกมื้อนี้ เขาสิบ่มีอันแบบเสียบแล้ว <laughs> บ่มีแบบเสียบแต่เขาก็สิมีแบบ ไอ้มีแบบเสียบอีกเทื่อนึงแล้วก็เสียบอีกเทื่อนึงอิหยังสินะพี่น้องจะสิอธิบายว่าจังไดอธิบายบ่ถูกอีหลีพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะเป็นหูฟังนะ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าเงินเนาะแรลลี่50 p โอ้ยลืมบอกว่าอันนี้จักบาทเนาะอันนี้ซื้อมา2ปอนด์พี่น้องก็ประมาณ80บาทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีหยังล่ะ เห็นอีหยังมันแปลกๆเขาก็ซื้อมานะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดไอ้มาริโค ต่อมาก็เป็นอัน เป็นจักสิว่าเอิ้นอีหยังพี่น้องข้อยเอิ้นบ่ถูกเด้อ อันต่อมาก็เป็นไอ้สร้อยข้อมือเนาะมาลาไคบ่ งามๆเลยพี่น้อง เป็นมาลาไคเนาะเขาก็มาติดใส่อันนี้ เห็นบ่ มันยืดได้เนาะแขนใหญ่ปานใดก็ใส่ได้นะพี่น้อง ต่อมาก็ไป gecko gecko ภาษาอังกฤษว่า gecko นะพี่น้องเนาะอาจอเมริกันอาจจะเอิ้นต่างกันไปเด้อพี่น้อง ภาษาอังกฤษนี่มันเอิ้นแตกต่างกันไปเด้อพี่น้องนั่นเถื่อประเทศอังกฤษกะแต่ละภาคกะสิสำเนียงบ่คือกันพี่น้องเนาะอันนี้ gecko บ้านเฮาก็ขี้โกเนาะพี่น้องขี้โกกับโก้สิเป็นอีกแบบหนึ่งขี้เกียจสิเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้เขาเอิ้น gecko เนาะอันนี้ก็เป็นแว่นขยายเนาะมันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ cufflink เนาะที่ใส่แขนเสื้อนะผู้ใดมีเสื้อเขาก็สิใส่แขนเสื้อเนาะเสื้อขาวๆเสื้ออิหยังสินะพี่น้องอันนี้ก็เป็นไอ้เงินเนาะพี่น้องเป็นเงินเข็มกลัดเนาะเข็มกลัดเงิน สามีข่อยก็หิวข้าวพี่น้องเห็นแล้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้เราเนาะอันนี้ก็เป็นอันไอ้นิลพี่น้องเป็นหินนิลสีดำมื้อนั้นพ่อหนูเจสสิกาเราซื้ออันเป็นเพชร black diamond นะพี่น้องมาให้ข่อยข่อยบ่มักแหมมันบ่งามแหมพี่น้อง black diamond อันนี้ก็เป็นต่างหูพี่น้องเขาก็เลยให้เราไปขายซื้อมาตั้งแพงนะเขาก็เลยบ่เอานะพี่น้องอุ้ยตัวนี้สวยสารคูมันอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะบ่มีคู่พี่น้องตัวนี้งามๆเบิ่งตัวนี้บ่มีคู่ตัวนี้บ่มีคู่พี่น้องตัวนี้มีคู่นะคะ ต่อมาก็เป็นแหวนเนาะอันนี้ก็เป็นแหวนเงินเนาะพี่น้องเห็นบ่ดำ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 นะอันนี้กับต่อมาก็เป็นอันเข็มกลัดเนาะ Mother of Pearl อันนี้ก็เป็นอันเขาเอิ้นหยังเนาะอัน Swarovski พี่น้องเป็นเข็มกลัดนะแบบติดเสื้อเนาะอันนี้ก็เป็นนิลพี่น้องคนละอันได้กับปักกิ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นนิลเนาะเป็นต่างหูนิลคนละคู่เด้นี่เป็นคู่หนึ่งแต่ว่าเอาเสียบติดกันไว้ซื่อๆเวลาเข้ามาซื้อมาหามันก็จะได้หาง่ายๆเนาะเห็นบ่คือจังสิตั้งนี่นะพี่น้องต่างหูก็ตัวนี้เป็นต่างหูเงินชุบทองนะพี่น้องอันนี้ต่างหูเงินชุบทองก็สิออกสีเป็น rose gold เนี่ยจักหน่อยนะต่อมาก็เป็นอันต่างหูพี่น้องต่างหูไอ amber อำพันน่ะนะต่างหูอำพันงามเด้ถ้าเป็นทองผมก็สิเอาเก็บไว้อยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นเงินเนาะข่อยบ่มักเงินอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าอันมันดำมันนะแล้วก็ทำความสะอาดยากไอ้แต่ว่าเจสสิก้าสิมักใส่เงินนะพี่น้องแม่ย่าแล้วก็มักใส่เงิน ผิวเขาขับเงินนะนะอันนี้ก็มีอยู่สามคู่แบบนี้พี่น้องอันเป็นอำพันนะนะพี่น้องมันจะเป็นแบบ ต่อมาก็จะเป็นแบบกลมได้บัดนี้พี่น้อง อันนี้แบบกลม กระตกคู่ละปอนด์นั่นล่ะไป ซื้อมาคู่ละปอนด์นะพี่น้อง ก็เป็นตุ้มหู ตุ้มหู อันนี้เป็นอัน butterfly เนาะ อันนี้เป็นเงินเด้พี่น้อง เป็นเงินเนาะ คันคู่ใดใหญ่แน่หนักแน่ก็ราคาสิแพงขึ้น เขาสิคิดตามน้ำหนักนะพี่น้อง เพราะว่าเงินนี่เขาจะรับซื้ออยู่ตลาดกลางประมาณกำหนึ่งนะพี่น้อง กำหนึ่งก็ประมาณ 40 p 50 p นะพี่น้องตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดเนาะ อันนี้เอามา แมกกาซีด มักกะซีดเนาะ อันนี้เนาะ เป็นเงินคือกันเนาะ เป็นเข็มกลัด อันนี้ก็เป็นอันนี้ล่ะ อำพันคือกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสีเขียวพี่น้อง เป็นยางไม้สีเขียว อำพันนี่จะมีหลายสีพี่น้อง สีเขียว สีเหลือง สีเหลืองนี่เป็นสีเหลืองอันฮันนี่นะพี่น้อง อันน้ำผึ้ง เป็นสีน้ำผึ้งนะพี่น้อง เป็นสีเหลืองๆเลยเนาะ สีน้ำผึ้ง แล้วก็มีสีส้ม สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีสะ มีอยู่สี่สีพี่น้อง สี่สี ลางเทื่อคันสมมุติว่าเป็นอำพันที่มีสัตว์เนาะ อาจจะเป็นมด หรืออาจจะเป็นผึ้งอิหยังจั่งซี้อยู่ในอำพันน่ะ สิมีมูลค่าพี่น้อง แบบว่ามันสิมีแบบราคาแพงหั้นนะเนาะ นอกนั้นก็สิเป็นจั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิให้เบิ่ง มันก็สิหลายอยู่ แต่ว่ามันเป็นชิ้นน้อยๆนะ จักสิรีวิวแบบใดนะพี่น้อง มันก็สิเป็นตุ้มหูแบบน้อยๆจั่งซี้นะพี่น้อง สามารถรีวิวให้เบิ่งมันก็บ่เห็นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะ อันนี้ก็สิเป็นอัน ไอ้ที่ซื้อมาจัดใส่ตู้ปลาเนาะ ซื้อมาจากตลาดนัดคาบูเซลนั่น อันนี้ 5 ปอนด์เนาะ ตีแปะละปอนด์ ถ้าสมมุติว่าไปซื้ออยู่ร้านนี่ อันละ 18 ปอนด์ 20 ปอนด์ แล้วแต่นะพี่น้อง แล้วแต่อันน้อยอันใหญ่ หินน้อยหินใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็แล้วแต่เนาะ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้กะมาเม้ามอยหอยสังข์ให้ฟังเนาะพี่น้อง ก็คิดว่าเริ่มสิมีกำลังใจอีหลีพี่น้อง เริ่มสิมีกำลังใจสิมาเฮ็ดคลิป เริ่มสิฮึบๆนะพี่น้อง ฮึบๆเนาะ ดีใจหลายๆที่มีคนฮักอยู่เนาะพี่น้อง ถึงจะมีหน่อยก็ดีกว่าบ่มีเนาะ มาเฮ็ดวิดีโอเพื่ออย่างขี้ร้ายเนาะพี่น้อง ข้อยก็สิได้เก็บวิดีโอเอาไว้ให้เด็กน้อยลูกหลานเบิ่งเนาะพี่น้อง ลูกหลานเบิ่ง คนที่บ่เคยมาเห็นอันไอ้เมืองนอก บ่เคยมาฮู้ว่าประเทศอังกฤษเขาก็มีของมือสองขาย มันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่อยู่เมืองนอกที่เฮาบ่เคยฮู้นะพี่น้อง ที่คนไทยอย่างเฮาบ่เคยฮู้เลยว่าประเทศอังกฤษเขาก็ขายของมือสอง การใช้ชีวิตเขาเป็นแบบใด คือเห็นแต่แบบหรูหราฟู่ฟ้า ลางคน เมียฝรั่งบางคนก็แบบถ่ายรถ ถ่ายบ้าน ถ่ายไฮโซ ชีวิตหรูหราสังสรรค์โน่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันก็ชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องถึงเจ้าสิรวยส่ำใดก็ชีวิตแบบเดียวกันหมดพี่น้อง ในที่นี้หมายถึงก็อยู่แต่ละบ้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องการไปสังสรรค์ก็ อาจสิเฉพาะวันเกิดเนาะวันเกิดโน่นนี่นั่นก็เท่านี้นะพี่น้องชีวิต แต่ว่าสำหรับตัวข่อยแล้วข่อยมักสันโดษพี่น้องข่อยมักสันโดษข่อยมักอยู่แบบ กับครอบครัวบ่ค่อยมักออกงานปานใดนะพี่น้องแต่ ข่อยเป็นเลือกเองเนาะสำหรับคนที่ไทยที่มาอยู่เมืองนอกข่อยรู้จักหลายบ่ข่อยรู้จักหลายอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเนาะ บ่ว่าอยู่ไกลบ่ว่าอยู่ไกลเนาะแต่ละเมืองแต่ละเมืองที่ข่อยไปรู้จักข่อยก็ไปรู้จักหลายแต่ว่า ก็ทำความรู้จักทำการ อย่างแบบสนิทสนม ในภายนอก แต่ว่าเขาบ่ได้เอาเขามา ในชีวิต ส่วนลึกนะหมายถึงว่าบ่ได้หามาบ้านบ่ได้ไปบ้านเขาบ่ได้เขามาบ้านเฮาว่าจังซี่นะแบบว่า คือมักสันโดษนะบอกง่ายๆข้อยมักสันโดษอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ข้อยเป็นคนมักสันโดษเนาะลางเทื่อ เฮาแบบว่า ฟังธรรมะได้หลายนี่จิตเฮามันบ่อยากไปยุ่งอิหยังกับไผเลยพี่น้อง มันแบบว่า ตัดแม้แต่ว่าจาอยู่กับลูกกับหยังก็บ่ค่อยได้ไปเว้าเจาะแจ๊ะอิหยังปานใดเด้พี่น้องนอกจากว่าข้อยมาเฮ็ดวิดีโอนี่ข้อยจั่งได้ไปเจาะแจ๊ะนำลูกจั่งซี้นะพี่น้องก็ แต่ก็นั่นล่ะเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวจังไปเว้ามอยหอยสังคลิปอื่นเนาะ จังใดก็คิดฮอดสุผู้สุคนพี่น้องฮักสุผู้สุคนบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องบ่มีอารมณ์ <laughs> บ่มีอารมณ์ในโตในตนเฮานี่มัน บอกบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะชีวิตต้องสู้เนาะแต่ก็พยายามกัดฟันสู้กับไอ้ความคิดอิหยังต่างๆอยู่เนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ